สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เรามาปลูกใบหูเสือกันนะคะ ขั้นแรกเรามาเตรียมกระถางก่อนนะคะ ใส่ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำแล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป ดินปรุงปลูกก็ดินร่วนหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็มาปักชำกันนะคะ นี่ก็จะเป็นกิ่งของใบหูเสือค่ะ ที่แม่มะลิซ้อนเด็ดมาปักชำให้ดูนะคะ ก็ปักชำลงไปเลยค่ะ ใบหูเสือเกิดขึ้นได้ทุกสภาพดินนะคะ เกิดง่ายแล้วใบหูเสือชอบร่มลำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัดมาก แล้วก็รดน้ำ เราก็ไปวางกระถางไว้ที่ร่มลำไรค่ะ เอาไว้ใต้พุ่มไม้ก็ได้นะคะ ใต้ชายคาบ้านก็ได้ ประมาณสองอาทิตย์ใบหูเสือก็จะติดรากออกรากแล้วนะคะ แล้วเรารดน้ำทุกวัน จะรดเช้าหรือเย็นก็ได้ แล้วแต่รดแค่เวลาเดียวนะคะ ใบใบหูเสือนี้จะเป็นพืชผักสมุนไพรที่อวบน้ำนะคะ ลำต้นจะอวบน้ำ แล้วจะมีกลิ่นฉุนค่ะ แมลงไม่รบกวนนะคะ หากดินในกระถางยุบตัวลงนะคะ เราก็ผสมดินปรุงปลูกนี่แหละค่ะ ไปเติมก็ใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกให้ใบหูเสือ แค่นี้ก็พอแล้ว เพราะว่าใบหูเสือจะเป็นพืชผักสมุนไพรที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบร่มลำไรค่ะ นาขวัญมองอะไรลูก จ้องอะไรส่องอะไร เดี๋ยวเรามาทราบประโยชน์ของใบหูเสือนะคะ ใบหูเสือนี้นำไปใส่ต้มไก่ ต้มอึ่ง ต้มปลา ต้มกบนะคะ ต้มปลาไหล จะดับกลิ่นคาวได้ดีมากเลยนะคะ ใบหูเสือ นอกจากนี้ใบหูเสือยังนำไปใส่ซุปหน่อไม้นะคะ กินกับลาบ กินกับน้ำพริกได้ อร่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอม กลิ่นฉุนเฉพาะตัว เนื่องจากใบหูเสือจะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ถ้าเรากินใบหูเสือหรือว่ากินน้ำต้มใบหูเสือ คนไทยเรานะคะ จึงนิยมนำมาใส่ต้มยำตำแกงค่ะ ใบหูเสือ กลิ่นหอมของใบหูเสือ จะคล้ายกับเครื่องเทศOreganoที่ใช้โรยหน้าพิซซ่า หากท่านใดชอบกลิ่นของOreganoก็สามารถนำใบหูเสือ มาผึ่งให้แห้งในร่ม แล้วก็บดให้ละเอียด แล้วก็ไปโรยหน้าพิซซ่า เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำมาใช้แทนOreganoได้เลยค่ะ ใบหูเสือเป็นตำรับยาแก้ไอ ไอเรื้อรัง แก้เจ็บคอ คออักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ ระบุให้ใช้ใบสดประมาณ สี่ถึงห้า ใบนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปต้มกับน้ำหนึ่งลิตร กินครั้งละครึ่งแก้ว วันละสามเวลา อาจจะใส่น้ำผึ้งหรือเกลือเล็กน้อยก็ได้ โดยให้กินก่อนหลังอาหาร อุ่นเช้าและเย็นสักสองวัน ต้มดื่มเรื่อยๆ จะช่วยทำให้อาการไอและเจ็บคอนั้นหายดีขึ้นได้ค่ะ แม่มะลิซ้อนได้ข้อมูลมาจาก สมุนไพรอภัยภูเบศร เพจเฟซบุ๊กค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็ปลูกสมุนไพรใบหูเสือให้ดู และบอกประโยชน์ของใบหูเสือ หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ